สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมมาติดตาม ชีวิตของเจ้า พุธครับ เจ้าพุธนี้เกิดก่อน ไก่ทั้ง3ตัวนี้นะครับ เกิดก่อนนะครับ ตัวนี้ชื่อเจ้าพุธนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะของเจ้าพุธ หงอนไก่ก็จะตั้งนะครับ นี่คือการที่เราเอา เจ้าพุธให้มาเดินออกอยู่นอกกรงนะครับ เดินเล่น คลาย ผ่อนคลายนะครับ สีของเจ้าพุธนี้ก็จะสวยงามนะครับ อันนี้ก็เป็น เจ้าแป๊วครับ เจ้าแป๊วนี้ก็จะมีลักษณะของ หงอนไก่ที่ยังอ่อนตัวอยู่นะครับ บินขึ้นด้านบนนะครับ ไปเรื่อยครับ เดี๋ยวนี้เรามาดูและนี่อีกตัวหนึ่งครับ ไปไหนครับ นี่คือเจ้าเงยครับ นี่คือเจ้าเงยนะครับ เขาก็จะบินอย่างเงี้ยอยู่แถวเนี้ยประจำนะครับ วัดประจำวันของเขานะครับสองตัวนี้นะครับ เขาจะชอบตำแหน่งตรงนี้มากนะครับ คือเขาได้อยู่ใกล้พัดลมไงครับ นะครับเขาได้อยู่ใกล้พัดลม เขาชอบนะครับ ส่วนนี้ครับ อีกตัวหนึ่ง นี่ก็คือ เจ้าหวอครับ เจ้าหวอนี้ก็จะมีลักษณะสีสันคล้ายๆกับเจ้าพุธนะครับ เป็นพ่อพันธุ์สายพันธุ์เดียวกันครับตัวนี้ หาทางขึ้น หาทางขึ้น จะไปทางไหนดี ไปได้ไหมดูนะครับ ดูจะขึ้นได้หรือเปล่า เห็นเพื่อนขึ้นก็อยากขึ้นตาม อยากไปด้วยอยากไปด้วย หนึ่ง อ๋อจะขึ้นไหมหนึ่ง สอง สอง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 นิดนิด สองสามสามสามนิดนิดอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ เดี๋ยวจะขึ้นได้ไหมครับ เอาใจช่วยน้องหวอด้วย หวอขึ้นได้ครับ และก็เป็นรวมขบวนเป็นสามกุมาร เขาเจ้าอยู่หน้าพัดลมมันเย็นสบาย กระโดดขึ้นไป ไปอยู่กันแค่นี้ก็สบายใจกันแล้วนะครับ เป็นตำแหน่งที่เขาคุ้นเคยที่สุด นะฮะ สีสันสวยงามนะครับทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเรามาดูนิสัยของเจ้าพุธนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะไปลุยคนละข้างกรง นะกับเจ้าทิศ ถามว่าทำไมไม่ตีกันเลยเอาไปตีกันเลย มันไม่สู้หรอกครับ เจ้าทิศมันอายุมากกว่าแล้วก็ แข็งแรงกว่าพันดุกว่า แต่ เก่งอยู่ข้างนอกครับพอเขาออกมา วิ่ง4 คูณ 100 100 เมตรชาย100 เมตรเลย วิ่งเร็วมากเนี่ยอย่างนี้เก่งครับอย่างนี้เก่ง อย่างนี้เก่งนะฮะ ประมาณที่บอกว่าอย่าให้กูเข้าไปได้นะมึงอะไรประมาณเนี้ย แต่พอเอาเข้าไปเนี่ยแม่ง รูเล็กๆออกมาได้ครับบินออกมาได้เฉยเลยอะ นี่เขาครับ เจ้าพุธครับ คือเขาเห็นตัวเมียอยู่ด้านใน นะครับ ก็เห็นเสือน้อยนะครับตัวนี้ชื่อเสือน้อยครับ นะ อยากเข้าไป แต่พอสมมติว่าเราเปิดให้เขาเข้าไปเขาก็ไม่เข้านะครับเขาก็ไม่เข้า เห็นไหม เนี่ยก็เห็นปุ๊กปุ้ยอยู่ด้านในเขาก็กวนอย่างนี้แหละกวนเหมือนแบบเป็นนักเลงอะนะ แต่พอเจอจริงๆไม่เอาอะ ครับมารวมกลุ่มกันใหม่ครับ ชีวิตแบบนี้เขาเรียกว่าชีวิตแบบแบลแบลชีวิตแบบแบลแบลแบบสบายๆอะไรเงี้ย ก็ชอบนะครับ เลี้ยงไก่แจ้นี่เลี้ยงง่ายครับ มีน้ำนะครับ มีข้าวเปลือกบดให้เขานะครับ ก็อยู่ได้ละ หยอดวัคซีน ดูแลว่าขนเขาร่วงหรือไม่ร่วง ถ้าขนร่วงก็เราก็แยก ดูอาหารการกินให้เขาแล้วก็ให้เขาตากแดดบ้างอย่างเงี้ยถือว่าโอเคนะครับ ถ้าประมาณเขาประมาณสักปีหนึ่งเนี่ย หางของไก่แจ้เหล่านี้ก็จะแข็งขึ้น นะครับ ไก่แจ้นี่มีกันแล้วสวยๆอ่ะเห็นไหมครับเวลาเขาเดินพร้อมกันใช่ไหม ขนเขาจะฟูสวยครับ ขนเขาจะฟูสวย วันนี้เอาถาดอาหารอันเล็กเอามาให้กินกันเล่นอยู่ด้านนอก เพื่อเขาจะหิว นี่ครับ ส่วนเจ้าพุธ ก็เลาะอยู่ด้านนอกอย่างเงี้ยเขาชอบแบบ สันโดษตัวนี้ อันนี้เป็นไก่ เป็นตัวพี่นะครับเป็นพี่เขา แต่เวลาโตมาโตเท่ากันเลยเห็นไหม ระยะเวลาโตมายิ่งนี่นะเจอแป๊ว เนี่ยไอ้แป๊วโตกว่าเลยโตกว่าพุทธอีก ไอ้เงยก็โต มองไปมองมาพวกน้องโตกว่าตัวพี่นะครับ สวยน่ารัก บางทีเหงาๆหรือว่าเซ็งๆอะไรเงี้ย ก็เอาเบียร์มานั่งกินดูไก่แจ้ มันก็ ผ่อนคลายได้ระดับหนึ่งครับ นี่ครับ เจ้าตำรับวันนี้ครับเจ้าพุธครับ ไปหาเพื่อนแล้ว ตรงมุมนี้เป็นมุมอาบแดดแต่แดดยังไม่มานะครับวันนี้ฝนครึ้มมุมอาบแดด ตรงนี้เป็นมุมอาบแดด แต่วันนี้แดดยังไม่มานะครับ เจ้าทิศก็มีเมีย2ตัวเลยเนี่ย ส่วนเจ้าปุ๊กปุ้ย เจ้าปุ๊กปุ้ยเมียฟักไข่เมียไม่ให้ยุ่งก็เลยให้ไม่อยู่เลี้ยงน้องๆ6ตัว นะครับเดี๋ยวถ่ายดูนิดหนึ่งว่าน้องๆ6ตัวเนี่ย ก็คลิปก่อนเราก็ลงไปให้แล้วนะครับ โตขึ้นเยอะเลยครับไม่กี่อาทิตย์เอง โตขึ้นเยอะเลยนะครับ เห็นไหมครับ โตขึ้นเยอะเลย นะครับ อันนี้อาหารกินเล่นครับ ถ้าแบบเป็นแบบข้าวเปลือกบดก็จะอยู่อย่างนี้เขาก็จะกิน นะครับ มีน้ำให้เขาไปเปลี่ยนไปทุกวันดูแลไป นะครับ อ่ะเรากลับมาที่ เจ้าพุธครับ อยากจะเข้าไปชกไปตีเหลือเกิน แต่เวลาให้เขาเข้าไปให้เขาไม่เอานะ หนี100 เมตรเลยอะ เสียดายวันนี้แดดไม่แรง ฝนจะตกพายุมานะฮะ ก็เลยต้อง อยู่แบบ ไม่มีแดดไปวันนี้แต่ก็ครึ้มๆ มีแสงสว่างเข้ามาก็ถือว่าโอเคแล้ว นี่ครับเจ้าเงยครับ เจ้าเงย งวดที่แล้วนะครับให้ ลอตเตอรี่เข้าชุดหนึ่งครับ045ครับผลงานของเขาติดตามเราได้นะครับทาง ช่อง YouTube สมหวังไก่แจ้สวยงามนะครับ หรือว่าต้องการ อยากจะเสี่ยงดวงก็ พิมพ์ไปเลยครับ ไก่แจ้สวยงามสมหวังไก่แจ้สวยงามครับ ไม่ต้องขูดไม่ต้องโรยแป้งรวยทั่วไทยพิมพ์ไปเลยครับแล้วเราก็จะมี เลขเด็ดๆให้กับท่าน นะครับดูทุกงวดเลยดูทุกงวดเลย นะครับ เห็นไหมครับเวลาเขามาอยู่รวมกันเนี้ย ดูสวยไหมครับหางเขานะเป็นพุ่ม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 ผมนึกไม่ออกว่ามันเหมือนอะไรนะ หางเครื่องแดนเซอร์หางเครื่องอะไรพวกนี้เวลาจะขึ้นเส้นนะ เวลาจะขึ้นเส้นนะ สมัยสายันใช่ไหมสมัยสายันนะหางเครื่องเนี้ยมันจะมี พุ่มพุ่มออกมาใช่ไหม แดนเซอร์ เรามาเต้นหน้าเวทีอะไรเงี้ย ก็สวยดีครับ แย่งซีนแย่งซีน นี่คือเจ้าแป๊วครับ สวยงามครับ เจ้าเงยครับ เจ้าพุธ เจ้าพุธจะไปยุ่งแต่กับไอ้ทิศนี่แหละ เปิดให้เข้าไปแล้วก็วิ่ง นะ อยากเข้าไป อยากเข้าไป แล้วพอเปิดประตูลองดูเปิดประตูนะครับลองดูนะครับ ลองดู เปิดประตูให้ เปิดประตูให้จะเป็นยังไง เสือน้อยมาก่อนเลย เสือน้อยมาก่อนเลย ฮะ เอาไปไหมไปไหมเข้าไปไหม เข้าไหมเข้าไหม ไม่เข้าอะ ไม่เข้าอะ กลัวไอ้ทิศ ไอ้ทิศแข้งขาก็ใหญ่กว่า หล่อครับ เสียงดีเสียงดี เสียงดีพิมพ์นิยม เจ้าเงยเสียงดี ดูนะครับ เสียงดีจริงๆ ไปไหนก็จะไปด้วยกันตลอดพวกนี้ สี่ตัวนี้ไปไหนจะไปด้วยกันเวลามีการตีกันนะเขาจะช่วยกันดีมากครับ ตัวนี้เตะตัวนี้ช่วยจิกตัวนี้เตะตัวนี้ช่วยถีบ นะครับ ช่วยกันดี นะครับ เจ้าหวอครับตัวนี้เจ้าหวอ เวลาเขายืนนี่จะสวยนะไก่แจ้ เห็นไหมครับ ยั่วเขาครับแต่เวลาเขาออกมาจริงๆไม่เอา นี่คือการ อยู่แบบเป็นกลุ่มของไก่แจ้ครับ ตอนนี้ครับเจ้าพุธ เจ้าพุธหันหน้าหน่อยแล้วลูกหันหน้าหน่อยหันหน้ามาหน่อยแล้ว แล้ว หันหน้ามาหน่อยแล้ว อยากจะเข้า สวยงามครับไก่แจ้ชุดนี้เวลาได้เลี้ยงได้อยู่ไกลเขาก็มีความสุขครับ เจ้าแปวครับ เจ้าแปวนี่ก็หล่อ <laughs> เจ้าแปวนี่ก็หล่อ หล่อเท่ครับหล่อเท่ตัวนี้หล่อเท่ แป๊วครับ สวยงามตัวนี้สวยงาม เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ